สวัสดีครับ QDHouse บ้านพร้อมอยู่ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการบ้านด่วนบ้านดีต้องที่นี่เท่านั้นนะครับครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โครงการ QDHouse Saint Nature หกนะครับสำหรับโครงการ QDHouse Saint Nature หกนะครับก็จะมีแปลงขายนะครับทั้งหมด สามสิบ แปลงนะครับตอนนี้ก็อยู่เฟสที่สามนะครับเป็นเฟสสุดท้ายของโครงการแล้วครับ โครงการเซนต์เนเจอร์หกนะครับเป็นทำเลที่ดีที่สุดที่ QDHouse มีณตอนนี้เลยนะครับก็คือมันห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเส้นทางนะครับที่จะมาโครงการ QDHouse Saint Nature หกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเริ่มจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับตรงมาที่แยกแม่คาวนะครับพอถึงแยกแม่คาวก็ตรงนะครับแล้วถึงกาสามแยกก็เลี้ยวซ้ายเบี่ยงเข้าไปนะครับ จนมาเจอแยกสันขยอมนะครับพอเจอแยกสันขยอมเสร็จก็ตรงไปอีกครับตรงอย่างเดียวจนเจอนะครับที่ว่าการอำเภอสันทรายนะครับให้เตรียมนะครับที่จะเลี้ยวขวานะครับเข้าซอยคอกหมูป่านะครับหรือว่าซอยกศนสันทรายหลวงนะครับตรงเข้ามาเพียงหกร้อยเมตรก็จะเจอโครงการ QDHouse Saint Nature หกแล้วครับ ครับสำหรับบ้านพร้อมอยู่ที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับก็คือเป็นบ้านในกลุ่มของ QDHouse นะครับชื่อแบบบ้านว่า Modern Daisy นะครับเพื่อนๆขนาดหกสิบตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถยนต์ได้สองคันครับและที่สำคัญไทยนี้นะโรงจอดรถจะกว้างเป็นพิเศษครับแล้วก็มีความสูงเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในนะครับว่า ด้านนอกแบบนี้ดูเรียบๆมินิมอลแบบนี้ข้างในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ อย่างที่บอกนะครับแบบบ้าน Modern Daisy ของเรานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็จอดรถยนต์ได้สองคันนะครับแล้วก็มีห้องโถงอันนี้เราอยู่กันที่ห้องโถงนะครับห้องโถงของไทยนี้นะครับความพิเศษก็คือ ความเป็นห้องโถงของเขาจะเป็นสัดส่วนมากๆนะครับก็คือจะแยกออกมาเลยครับเวลาเพื่อนๆอยู่ที่ห้องรับแขกหรือว่าเวลามีแขกมาเนี่ยครับก็จะมองไม่เห็นประตูห้องนอนเลยครับเพื่อนๆจะเห็นเฉพาะหน้าบ้านนะครับทีวีก็ติดไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่มีความเป็นสัดเป็นส่วนสูงมากนะครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญนะครับที่ทาง QDHouse เนี่ยตั้งใจให้มีนะครับก็คือช่องแสงขนาดใหญ่จะสังเกตได้ว่าแบบบ้านของเราทุกไทยนะครับจะมีช่องแสงเยอะนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างในบ้านนะครับในเวลากลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้สว่างนะครับปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลามีใครมาหาเราสามารถแง้มดูได้นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ครับเมื่อผมเข้ามาที่โถงกลางบ้านนะครับซึ่งเป็นโถงที่แอบอยู่นะครับก็จะสัมผัสได้ถึงความ less is more นะครับหรือว่าความน้อยแต่มากของบ้านมินิมอลของเรานะครับบ้านหลังนี้นะครับถึงแม้ข้างนอกจะดูเล็กๆนะครับแต่ข้างในซ่อนฟังก์ชันไว้เยอะครับห้องครัวใหญ่ห้อง master bedroom ใหญ่ห้องนอนสองห้องนอนสามใหญ่หมดครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาชมทีละห้องนะครับส่วนโถงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะ เหมือนเป็นที่โล่งๆนะครับ ตรงกลางบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้เราอะเชื่อมไปยังฟังก์ชันต่างๆของห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากห้อง Master Bedroom ก่อนนะครับ ก็คือห้องที่อยู่โซนหน้าบ้านนะครับ ตรงกับมองไปแล้วเห็นโรงจอดรถกับสวนครับเพื่อนๆอ่านะครับ มากันที่ห้อง Master Bedroom นะครับ หรือห้องนอนใหญ่นะครับของเรานะครับสำหรับห้องนอน type นี้ก็ไม่เล็กนะครับเพื่อนๆ ขนาดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดคูณสี่เมตรนะครับเพื่อนๆ เตียงแค่สองเมตรนะเพื่อน ส่วนที่เหลือเป็นที่ว่างเลยครับเพื่อนที่เพื่อนจะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นโปรดของเพื่อนๆในห้องได้นะครับ type นี้นะครับก็มาพร้อมกับไฟเปิดสองโซนนะครับ ก็คือเปิดโซนนี้ แยกโซนนะครับ มีหัวนอนหนึ่งโซน แล้วก็มีตรงปลายเท้าอีกหนึ่งโซนนะครับ ช่องแสงก็มารอบห้องเลย อันนี้คือเปิดไปหมดเลยครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับในตัว นี่นะ มีห้องน้ำในตัว ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ห้องน้ำมาตรฐาน QDHouse นะครับ ในห้อง Master Bedroom ก็จะมาพร้อมกับชุด rain shower นะครับ ใส่มาให้เลย กระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งนะครับ โถสุขภัณฑ์ โครงการเซนต์เนเจอร์หกนะครับ ใช้เป็น American Standard ทั้ง สาม ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า แล้วก็ก๊อกล้างมือนะครับ เป็น American Standard นะครับ มาพร้อมกับช่องแสงนะครับ หรือว่ากระจกขนาดใหญ่มากนะครับเพื่อนๆโอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองก็ขนาดไม่น้อยหน้านะครับ สามจุดเจ็ดคูณสามจุดห้า นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขนาดต่างจาก master bedroom แค่ ห้าสิบ เซนแค่นั้นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ พอใช้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ก็สามารถอยู่อาศัยในห้องนอนนี้ได้แบบสบายๆนะครับเพื่อนๆ เฉลยแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ใกล้เมืองมากๆนะทำเลดีสุดๆนะครับ ผมขายอยู่ที่ สองจุดหก ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ฟรีโอนกรรมสิทธิ์ครับเพื่อนๆ แต่โครงการนี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งหลังนะครับ แบบคล้ายๆแบบนี้เลยครับ แต่เราเปลี่ยนหลังคาเป็น เป็นแบบนอร์ดิกครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับ หลังนี้เป็นแปลงท็อปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรเหมือนกัน แต่ว่านะครับที่ดินจะได้มากกว่านี้ก็คือได้อยู่ที่ แปดสิบ วาสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หาบ้านนะ ใกล้เมือง ที่ดินใหญ่ๆนะครับ ราคาคุ้มค่านะครับ ทักมาหาผมนะครับ เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าครับ QDHouse Property สวัสดีครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก